ทำงานได้ไหมมาทำงานทำไม
ไม่ได้เรียกทำงานเรียกว่า exercise ออกมายืดเส้นยืดสายอ่ะยืดสายเอายกซ้ายยกซ้ายไปยกขวาเอาไป อย่าเนี่ยเขาบอกว่าหลังผ่าตัดจะอยู่กับที่อย่าอยู่นิ่งนะฮะเอาเบาๆยกเข้าไป บอกเลยนะครับยิ่งกว่าคนอะไรของคุณเนี่ย คุณผมไม่ให้ส่งเสียงให้ยืนโยกก็ยังดี
เขาให้ไปนอน
ไปนอนไม่ได้ยิ่งนอนยิ่งไม่หาย
เบื่อแล้ว
ยิ่งนอนยิ่งเป็นผังผืดผ่าตัดอะฮะเขาให้ออกกำลังกาย นะฮะ เขาเรียกว่า warm warm เสียง ไรจริง
นี่ทำไมผอมจัง
อะทำไมผอมจังกินโปรตีน
ขนาดบวมน้ำเกลือเลย
ขนาดบวมน้ำเกลือนะเนี่ยนี่แปลทุกอย่างเลยเนี่ย บวมน้ำเกลือ แม่ตั๊กเอวบางมากอ่ามาดูดูดูโชว์ นี่ก็บวมน้ำเกลือนะครับได้ให้น้ำเกลือกี่ถุงโอ้หลายถุง จำไม่ได้ยังน้ำเกลือยาอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย หลายอย่าง